บ้านน้องไก่ทองหลังจากทาชงทาสีแล้วก็ถือว่าสวยงามนะพี่น้องปาโตแจ่มเลยเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดประตูกันมาให้นะพี่น้อง สบายดีพ่อพี่น้องฝั่งลาว และสวัสดีพ่อพี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็ได้มาอยู่ที่บ้านน้องไก่ทองนะพี่น้องก็คือสิได้มาอัปเดตการทาสีนะเนาะตอนนี้ทางผู้เฮ็ดเพิ่นก็กำลังเฮ็ดอาณาประตูกันมานะพี่น้องส่วนสีก็ใกล้จะแล้วแล้วนะพี่น้องมีแต่ว่าเพิ่นสิลำสีขาวอีกเทื่อนึงเนาะถ้าว่าได้ทาสีแล้วก็ถือว่าจบสิ้นนะพี่น้องสำหรับอาณาบ้านน้องไก่ทองเนาะซึ่งบ่าวพรก็สิได้รวบรวมเงินอีกครั้งนะพี่น้องว่า เหลือหลายปานใดเนาะถ้าเงินเหลือก็สิได้เอาให้เพิ่นพอได้ใช้จ่ายไปครั้งสุดท้ายเนาะซึ่งบ่าวพรก็สิได้เดินทางไปบ้านปงนะพี่น้องซึ่งจากนี้ไปก็ประมาณ 3-4 ลักนะพี่น้องเพื่อจะไปหาเอื้อยลีอะไรเนาะพี่น้องเนาะซึ่งเมื่อวันก่อนก็ทางทีมงานเราก็ได้ซื้อที่ดินให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะก็สิได้ไปติดตามอาณาเพจของเอื้อยลีเพิ่มเติมเนาะแล้วก็ส่วนบ้านน้องลินดากัญญากะนี่แหละนะพี่น้องบ่พรก็ยังมีภารกิจหนึ่งที่ค้างคาเนาะนั่นก็คืออาณาไปซื้อจักรยานซื้ออุปกรณ์การเรียนให้น้องๆนะพี่น้องมีแต่ว่าเป็นโอกาสหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็นี่แหละแวะมา หาทางครอบครัว น้องไก่ทองกันก่อนนะพี่น้อง สบายดีแม่น้อม
โดยสบายดี
เป็นจั่งใดกินข้าวเที่ยงแล้ว
ยัง
บ่มีหยังกินบ่
โดย
ข้าวเช้าเด้ซะได้เมนูหยังกิน
ข้าวเช้ากินแล้ว ได้ปลาสองโตปนแจ่ว
ปลาหยังอันน่ะ
ปลาธรรมชาตินั่นแหละล่ะ
โอ้
ไปใส่มองบ่ถึกมอง
อ๋อ เป็นจั่งใดพ่อสมพรเพิ่นไปไส
ยังบ่ถึก ไปแย่หมดแดง
ยามนี้มดแดงออกแล้วบ่
โดย
อ๋อ
ไป เลาะเบิ่งไปเลาะแย่เบิ่ง
คือไปแหย่แต่หัวเหิมแท้ ปกติมดแดงน่ะต้องใบไม้หล่นแล้วแล้วก็ใบไม้ป่งมดแดงจะเป็นไข่บ่แม่นบ่
มันเป็นไข่อยู่กะ
บ่หลาย
ยัง มันเป็นอันนั้นนะยังบ่ทันได้ใหญ่
ไข่น้อยๆยังบ่ทันได้เต็ม
โดยโดยโดยแม่นแล้ว
ปกติน่ะใบไม้ป่งพุ่นเนาะ
โดย
ไข่มันจะเกิน
โดยโดยโดย
ขายเป็นถ้วยบ่มดแดงอยู่ทางพี่
โดยแม่นแล้ว
ถ้วยเท่าใดอันนั้น
เถื่อถ้วยละ10,000กีบ
ถ้วยใหญ่แท้บ่
โดย ถ้วยใหญ่ถ้วยน้อย
เป็นไงลูกๆเต้าๆพากันไปไสเบิดล่ะ
โล นี่อะพออยู่นี่
ไส
นี่
อ๋อ
<laughs> นางไก่ทองก็อยู่นี่
น้องปุ้ยน้องนางได้ซะ
น้องอนางหันเป็นผู้เปลียไปบ่ได้
หืม
ไปบ่ได้อนางเป็นผู้เปลีย
เป็นเปี้ยเป็นรอย
โดยเป็นรอย
เอาแล คือเป็นนั่นๆ
<laughs> มันเป็นรอย มันไปบ่ได้ชักยาแล้วยังบ่ดียังบ่เช่าโดยโดย
ยังบ่ดีบ่ เวลาย่างน่ะขาเเพวบ่
โดย
โอ
แม่นแหละ
้ ตอนนี้เพิ่นนอนอยู่เทิงพุ
เพิ่นอยู่เฮือน
โอ้ย่างบ่ได้
<coughs> โดยโดยโดย
เป็นจั่งใดข้าวน้ำสำปลาเจ้ายังเหลือจักซอบตอนนี้
ยังชามชอบ <laughs>
ข้าวเปลือกครับบ่
โดย
จักสิกุ้มจักมื้อเนาะ
จักแล้ว
ฮอดบ่เดือนหนึ่ง3ซอบ
โอ้ยบ่หอน
บ่ฮอดเนาะ
โดยโดยโดย
ครอบครัวหลายคนเนาะ
โดยโดย ครอบครัวหลาย
เป็นได้ทาสีงามบ่
งามแล้ว
<laughs>
<laughs>
สีก็เข้ากันกับเพื่อนเพิ่นนะพี่น้อง
โดยโดย
เด้อ ส่วนสีอันบ้านน้องลินดาก็ นี่นะพี่น้อง ก็ถือว่า เข้ากับสีสังกะสีสีขอบ แต่บ้านเจ้าก็เข้ากับสีแดง
โดย
แมทกันอยู่
โดยโดย
<laughs> กลมกลืนกันอยู่บ้านเจ้า
โดยโดย
ส่วนบ้านลิลาน่ะก็ มันก็บ่อยากเลื่อมๆกันปานใดมันเด่น
โดย
มื้อนี้เพิ่นก็น่าจะแล้วเนาะแม่น้อม
โดยโดยโดย
ทาสี
มื้อนี้
มีแต่ว่าบ่พรก็สิได้ไปซื้อสีขาวให้เพิ่นอีกฟองหนึ่งเพื่อจะมาทาเพิ่มเพราะว่าสีขาวนี่มันเป็นสีที่บ่อยากกินปานใดเนาะ
โดยโดย
เป็นได้พักหญ้าเหลืออยู่เหลือกินแล้วล่ะว่าเดี๋ยวนี้
มันบอกงาม พอกินแล้วผักหันเหลือกินแล้ว
ปลูกหลายโพดบ่จักเนาะ
โดยโดยโดย
ถ้าเป็นไปซี้น่ะปลูกหมักแตงหลายกว่า
โอ้หมักแตงคันลายกว่าอันนี้ไปปลูกผักหลายกว่าเนาะ
เสียดายเนาะ
โอ้ก็ว่าเสียดาย อันนี้หมักแตงเท่านั้นก็ กำลังสิเป็นหมากแล้ว
ถ้าเป็นฮู้ที่แรกอะปลูกหมักแตงหลายกว่าน่ะเนาะ
โดยโดยโดย
ผักพอได้ 2-3นานพอได้กิน
โดยโดย แม่นแหละให้มันหมดผักก่อนสิปลูกต่อ
เออ
<laughs> สิปลูกต่อได้
ถ้าแม่นปลูกหมักแตงหลายๆนะถ้าสิกินเนาะแม่น้อมเนาะ
สิ โดยโดยโดยแม่นแหละโดยโดยโดย
อ้อเสียดายอยู่
ว่าเสียดายโอ้ปลูกหมักแตงหลายขนาดเลย
เออ
ช้ำสิกิน
หมักแตงกับหมักถั่วเนาะ
โดยโดยโดย
ไปเบิ่งดูสวนนี่ ผักนี่เจ้าเฮ็ดให้ได้กินแม่น้อม คั้นส้มบ่
บ่ได้คันชม
เสียดายแทนเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นนิ่นพักหลายกว่า
ว้าเสียดายว่าเห็นผักหลาย
เวลากินก็บ่เบิดเนาะแม่น้อม
โดยโดยโดย
โอ้เสียดายเสียดายเด้
กิน บ่หมด
โอ้
นี่มักถั่วกำลังก็จะเป็นแหละ
ผักปลอดสารพิษนะพี่น้องนี่เด้ หูมันจะกระป้องกระแป้ง ล้างก็คักสะอาดแช่น้ำเกลือ
โดยโดยโดย
แล้วก็สามารถกินดิบได้เลย นี่มักถั่วนี่
นี่ อันนี้มักแตงอันนั้นนะกำลังแหละ กำลังเริ่มแล้วพู
ได้กินบ่แม่นอมมักถั่วสบายงามชนิดเบี้ยงามชนิด
โอ้ยงามช่ำนี้สิได้กินแหละบ่หึง
โอ้
สิได้กินแล้ว มักถั่วเนี่ยเด้ ข้อยสิได้ว่าบ่ได้ปลูกมักถั่วหลายโอ้
<laughs>
ยเสียดายสุดยอดว่า
เอาไปคั่นส้มก็ได้ตัวนี้
โดย ให้มันมืดพักก่อน สิปลูกต่อเลยมักถั่วนะ
เสียดายอยู่แม่นความเจ้าอยู่ได้
โดยโดย
มักเพชรก็เป็นหมากเนาะ
โดยโดย
ขนาดดินแดงแล้วนี่ถ้าเป็นดินทางนานี่งาม
โดย
อันนี้คือเพิ่นใส่ใจเนาะแม่น้อม
โดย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 
เพิ่นหดถูกเศร้าถูกแรงแต่พี่น้องเอ้ย
โดย
สร้างเพิ่นก็จนเพรอบหนึ่งน้ำบาดาลจนไปแปลง
โดยโดยโดย
ไปแปลงก็พรก็ได้เอาเงินอันผู้ใจดีท่านนี่แหละมาแทนบ่น้อยเพอบ่น้อยเพิ่นเอาเงินเพิ่นออกก่อนเด้
โดย
ไปเบิ่งสวนนั่นบัดนี้ คักแล้วแม่น้อมนี่ เราดูปลูกผัก
เจตเอียดค่ะ
สบายดีไก่ทอง <laughs> หัวนี่จักสิได้เฮ็ดดำเนินการต่ออยู่บ่ หรือว่าสิไว้แต่ลักประมาณนี้
ยังจีเฮ็ดอยู่ว่า มีเวียกเพราะว่าแล้วแล้ว
แต่บ่ฮู้ว่าสิเอาหยัง อ้อมเนาะ
โดย นั่นแหละ
สวนนี้แฮ่งงามพี่น้องเอ้ย
นี่ให้งาม
อ้าวตัวนี่สะออนแตะมักแตงเพิ่นนี่ได้
อีที่ช่าง เขาว่าจะได้บ่ได้ปลูกมักแตงลายเขาว่าโอ้ยชะอ่อนเด้ กำลังก็ชะอ่อนอยู่ ให้มันเป็นมากคันว่าช้ำชิกิน เลือกกินแหละ กำลัง เริ่มมาเป็น
โอ้
เสียดาย
จากที่แม่น้อมเคยปลูกซำนี้หั้นได้หลายบ่
โดย
ได้บ่กระสอบหนึ่ง ถ้าว่าเป็นหมากกะคักนี่
ได้แล้ว
ได้บ่
โดย เคยปลูกว่าช้ำนี้หันได้ ผลกำลังก็เป็นมากคน
กำลังจ่อดอก
โดย
คำแม่นว่าน้ำแบบน้ำสะดวกใช้สบายเนาะ
โดย
แบบว่าสมมุติว่าเพิ่นมีใดนะพี่น้อง แฮงสิชุ่มชื่นกว่านี้
โดยโดยโดย
แบบเปิดจากเนาะ
โดย
อันนี้ขนาดเพิ่นห้ามันยังชุ่มชื่นอยู่
โดยโดย บ่อึดแล้วผักสิกิน
สบายดี <laughs> เฮ็ดหยัง
ไปเบิ่งแตง
เออ แตงถั่วเนาะ
โดย
ยังบัดนี้ เด้ ผักสลัด
<laughs> แต่กินแล้วผักค่ะ
ปลูกตอนได้แม่นอมตัวนี้
ค่อยเลิกเอาติพุ่นค่ะค่อยไปปลูกนี่
งามเนาะ
โดย ใส่พ่นแล้วก็เลิกเอาก็ปลูกไว้ <laughs> เขาว่าเสียดายคอยว่าพ่อนางไก่ทองเขาว่าเสียดาย
จะได้บ่ปลูกมันแตงกันหลายบ่
เสียดายบนสิปลูกเอาไว้มักแตงนะปลูกไว้มักแตงหันปลูกหลายๆเสียดาย
<laughs>
<laughs>
นี่ผักหลายกว่าเนาะ
โดย
ผักก็กินอยู่บ่ทุกมื้อนี่หรือว่าบ่ได้กินเลย
กิน
กินคือกัน
โดย <laughs>
แต่กินบ่หลายปานใดเนาะ
โดยโดย กินแล้ว มักแตงอันนี้ก็
งั้นเอาไว้เอาในมันบ่ตัวนี้
ฮะ
เอาไว้แนวมันเนาะ
เอาไว้และแนวมัน อยากได้
จังบ่ได้ซื้อเนาะ
โดยโดยโดยแม่นแหละ ได้ชื่อมีแล้วก็ได้ชื่อ
ช่วงนี้ก็ใกล้จะถึงฤดูใบไม้ร่นเลยพี่น้องเอ้ยอากาศก็เริ่มจะร้อนแล้วนี่ใบไม้ร่นนี่โอ้ยร้อน <laughs> พุ่นแหละ
โอ้ยฮอด
ใบไม้โป่งพุ่นแหละจังเย็นเนี่ยหรือว่าฝนตกหลังสงกรานต์คิดง้ออยู่
โดยโดยโดยฮอดเลยที่
บ้านมันก็งามมีต้องทาสีเลย
โดยโดย
ไป
ไป
พา FC ไปเบิ่งห้องน้ำมันก่อนพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
เป็นจังไดห้องน้ำเพิ่นก็ได้ หลังจากเห็นแล้วเขาไปถ่ายจะข้างแล้วแม่น้อม เขาไปถ่ายจะข้างแล้วหลังจากเห็นห้องน้ำแล้ว
โอ้ช่องสามขัง
โอ้เออ
น้อย ไป
แต่ละมื้อก็เฮ็ดกินอยู่นี่เนาะ
โดย แต่ละมื้อแต่ละเว้น
บ่อยากดังตารางยันเฮือนดำบ่
โดย
<laughs> ยันเฮือนขี้ร้ายเนาะ
โดยโดยโดย
ก็เลยเฮ็ดแยกออกมาต่างหาก โอ้
แยกต่างหากและได้เฮือนงามแล้ว
ยันดำเนาะ
โดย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 
ยันเฮือนดำ ไม้ก็สิเป็นไม้พวกเศษกระท่อมเพิ่นเศษเฮือนเพิ่นตะกี้แล้วเพิ่นเอามาเฮ็ด ก็ดีกว่าดังในกลางเดินที่ผ่านมาเนาะ
โดยโดย
อันนี้ยังว่าห่ม
โดยแม่นแหละ
น้ำสร้างก็ยังใช้ได้ปกติบ่แม่น้อม
โดยยังใช้ปกติอยู่
ลองอิ้วมึงดูฮะ แต่ว่าท่อนี่แล้วบ่อยากดีเนาะ
โดย ปกติอยู่
เนาะโอเคละ ไว้นักไปได้บ่
บ่ได้หนักปานใด พออิ่มแล้วช่ำนี้ ปกติอยู่ นี่ก็ทมแล้ว
แดนอยู่นี่เนาะ
โดยโดยโดย เห็นนี้แหละแดน
แดนกัน เธออะไรกว้างเลยเป็นยังไง บ่ผูกงัวก็อยู่หั่นเนาะ
โดยโดย
โอ้มีเดินกว้างขวางอยู่ บ่มีแนวอ้อมก็หาอันนั่นเด้อ หาไม้มาตอกเอา
โดยโดยโดย
เพราะว่า บ่มีแนวอ้อมเลยเด้ซะ มีแต่หาไม้ เฮ็ดเป็น3หาว4หาวตอกตะปูใส่
โดยโดย
เนาะอันนี้ก็สิเป็นบ่อนเพิ่นผูกงัวเนาะพี่น้อง
โดย อันนี้บนเอาไว้ปลูกงัว
ถ้าว่ามีหญ้าแล้วก็เฮ็ดคอกงัว
โดยโดยโดย
ก็ได้แล้วบ่นี้ เนาะ เอาไว้เฮ็ดคอกงัวเอาไว้เอาขี้มันเนาะ
โดย
งัวเพิ่นก็สองโต
พอเอาที่
แดนจะพี่ได้ไหมน้อง ตัดปานนี้ได้
นี่เราได้ตัด เพียงนี้
เชิงนี่แหละนิ่งเพียกเด้อ
โดย
เวลาฟัง อันนี้เลยก็ย่ามันเนาะบัดเราจังเฮ็ดก็ได้
โดย
ให้หัวเพก่อน
ห้องเขาเฮ็ดนะได้ ยามัน <coughs> นี่จุกันได้เกคือตัว พวกลูก
มื้อนี้ทั้งเจ้าบ่ได้ไปหาอยู่หากินบ่
โดยบ่ได้ไป คอยไปอันนั้น มื้อนี้บ่ได้ไป บอกคอยไปเลิกมันต้นน้ำแม่เปิ้น
อ๋อ
มื้อนี้เขาว่ายังคาเวียกเด้อเขาบ่ได้ลง
ไปจักมื้อแล้วไปกลมันต้น
2-3 มื้อ4 มื้อแล้ว
ยังบ่ทันได้เงินบ่
โดย
หมายถึงว่าเพิ่นขายมันแล้วเพิ่นบ่จักจ่าย
โดย
โอ้ เจ้าสิบ่อยากใช้ก่อนบ่ล่ะ
อยากใช้อยู่เขาบ่ เราว่าบ่มี เฮ็ดอะไร
ขายมันต้นก่อน
บ่มีบ่ขายมันต้นก่อนเด้อ
โอ้
บ่มีเงินที่จ่าย เลยว่าเขา
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ ชาวบงชาวบ้านพากันกลมันเนาะ
โดย
มีแต่เวียก กลมันนั่นแหละ
โดย
บางหมู่บ้านถ้าว่ามีสวนยางก็ไปกรีดยางเก็บขี้ยางเนาะ
โดย
คือเขตนี้ก็เป็นสวนมัน จักสิหาหยังแลแม่นอมเนาะ
โดย
บ่จักแนวหา
บ่จักแนวหาเด้บ่มีบ่อนหาเงินคำบ่มีบ่อนหานั่นแหละคอยก็อกใจ
บ่มีบ่อนหาจักสิหาอิหยังเนาะ
โดย
มีแต่หาอยู่หากินไปวัน
โดย ว่าสิได้เงินได้คำก็ยาก
ๆบ่มีบ่อนรับจ้าง
เพราะว่าสิได้เงินได้คำก็ยาก บ่จักแนวหา บ่ได้
งานดำนาพอหาได้อยู่บ่ล่ะ
โดยพอได้อยู่ก็ช้ำอยากไป
แบบว่าไปหารับจ้างก็ได้
มันแดด โดย
ยามเกี่ยวข้าวก็พอมีเวียกเนาะ
โดย
ยามนี้ก็ ยาก
ยากยามนี้แล้วก็ยาก
ไข่มดแดงแล้วจะหน่อยไข่มดแดงแล้วก็จักจั่นเนาะ
โดยแม่น <laughs> มีแต่มดแดงหั่นแหละคู่มือหั่นอันนี้ยังบ่ทันได้ตึงเขามาตึงสิหน่อยไป
ซึ่งมาพรมาอยู่เขตเท่านี้ก็ <laughs> ค่อนข้างจะได้กินของป่าก็ค่อนข้างจะหลายเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
นับแต่กบเขียดอีหยังอีหยัง พวกเฮ็ดยามนากับกบก็ถือว่าได้กินหลายแท้นี่
โดยโดยโดย
แล้วก็จุดซุมนี่ก็มีคนต่างแขวงก็มาอยู่กันหลายนะพี่น้อง
โดย
จากที่พ่อพรได้ยินแว่วๆเพิ่นบอกว่า บางคนก็มาอยู่หลายบ่อนแล้วแต่ก็ยังบ่ถึงจุด พอมาอยู่บ่อนนี่แหละบางคนก็ซื้อดินซื้อดอนอยู่พี่เลย
โดยโดยโดย
และเหตุผลที่เพิ่นมาตั้งรักอยู่พี่เลยเพิ่นว่า มันหากินง่าย แล้วก็ยังมีอาหารการกินธรรมชาติอยู่เพิ่นว่า
โดย
ก็พอกินได้ ถึงจะอยู่ไกลเมืองก็ตามแต่ แต่ว่าเฮาหาพอได้กินเฮาก็จะอยู่ได้เพิ่นว่าเนาะ
โดย
จากที่ได้เห็นอันเขาเจ้าเล่าให้ฟังเนาะพี่น้อง
โดย
ตลาดจุดสุมจากนี้ไปก็2-3 หลัก2 หลักเนาะพี่น้องย่างไปก็ได้เนาะ
โดย
ส่วนหลายมีแต่คนต่างแขวงมาอยู่
โดย
มาอยู่ขายเครื่องขายของนะ แล้วคนก็ซื้อดินซื้อดอนที่พี่เลยคล้ายๆอยู่ไปอยู่ไปละเรื่องแล้วก็ม่วนเนาะ
โดย
<laughs> คือว่าพรนี่แหละว่าพรก็มาอยู่ประมาณน่าจะ6-7 เดือนแหละ
โดยโดย
ที่เข้าปี
โดย
ตอนมาแรกๆก็ยังบ่เรื่องเนาะ
โดย
ก็บ่ปานใดก็พอเรื่องแล้วก็ถือว่าก็สะดวกไปอีกแบบ
โดยโดยโดยแม่นแหละ
คิดว่าสิอยู่อีกหลายปีข้างหน้านะพี่น้องบ่พอก็ได้
โดย
อยู่ที่นี่เผลอๆจักว่าสิอยู่ที่นี่เลยบ่จัก
โดยโดย
แล้วแต่เบิ่งไปได้เลยนะพี่น้อง เนาะเจ้าก็ดีและอยู่ใกล้
โดย
ใกล้จะลงตลาดเนาะ
โดยโดย
บ่ได้ไกลได้เจ้าก็ได้ย่างไปก็ได้
โดยแม่นแหละ
บ่ว่าอยากซื้ออีหยังซื้ออีหยังก็ถือว่ามีครบอยู่ที่นี่ก็ถือว่าสะดวก
โดยโดยโดย
ก็ส่ำเมืองหนึ่งแหละเมืองน้อย เมืองขึ้นใหม่ว่าซั่นซะ
โดย
เอาเนาะซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปมาอัปเดตสีบ้านทางแม่น้อมเนาะแล้วก็สิได้ไปซื้อสีให้เพิ่นเพิ่ม เราจะจบคลิปนี้ไปนะพี่น้องซื้อสีขาว ซื้อสีขาว และก็พวกบานพับมาเฮ็ดประตูกันมาเนาะเอาละแม่น้อมสำหรับคลิปนี้ขอสิขอตัวจบคลิปก่อนเด้อ
โดยโดย
สบายดี
โดยสบายดี
จังได๋ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณFC ทุกๆท่านนะพี่น้องที่เป็นกำลังใจให้ทางช่องบ่าวพรเนาะแล้วก็ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเนาะที่ให้บ่าวพรเป็นสะพานบุญเนาะและก็ที่สนับสนุนช่องบ่าวพรขอบบุญขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเนาะโดยเฉพาะก็คือผู้ใหญ่ใจดีท่านนี่แหละเนาะพี่น้องที่เพิ่นเฮ็ดทุกอย่างเนาะเกี่ยวกับเพื่อนชานน้องไก่ทองขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆนะพี่น้องเอาละนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอต้องไปก่อนเด้อเอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่เนาะไปแล้วพ่อพี่น้องสบายดีและสวัสดีเด้อ บ่าวพรเจ็บปากนะพี่น้องยังบ่เซาอยู่ ตอนที่บ่าวพรกินข้าวนั่นแหละไปเผลอหย่ำลิ้นตัวเองเป็นแผลเลยเจ็บแฮงเลย ซึ่งบ่าวพรก็บ่ได้หายากินแล้วก็บ่ได้อันนั้นดอกนะพี่น้อง เพราะว่าให้มันเซาเองเนาะ ถ้าแม่นว่ามียาป้ายยาหยังก็คือสิเซาไวอยู่ดอก ส่วนหลายก็ประมาณอาทิตย์กว่าจั่งเซา เนาะ